เรามีคนมาช่วยตีเมืองจันทบูรณ์แล้ว
ท่านหมายถึงท่านขุนแผนสาสถานเว้ย
ไอ้สัตว์ที่กูพูดนี่หมายถึงขุนแหย
ใครวะ
ไอ้เนเมียวประยงสอเดียวมันเป็นคนชั่ว มันสมควรตายเว้ย
แต่หลวงทะลอกจะให้ฉันไปตัดหัวแม่ทัพพม่าเนี่ยนะโอ้ยฉันทำไม่ได้หรอก ทำไมต้องเป็นฉันด้วยอ่ะ
ก็เพราะมึงเชี่ยวชาญป่าแถวนี้ไง นี่ของมึงกูยกให้เลย อีสายสร้อยเมียของมึง มันก็จะสบาย
คนอย่างพี่อ่ะจะไปสู้อะไรกับใครเขาได้
เขาอยู่นิ่งๆพอพวกนั้นตัดหัวปุ๊บเขาก็วิ่งเอาไหไปรับปั๊บจบกลับบ้าน
ที่แท้มึงไอ้พวกชังชาติไง
ฉันรักชาติ แต่ฉันไม่ชอบฆ่าคน
เฮ้ย นี่คือจ่าโจเอเป็นนักฆ่าแห่งแอฟริกา
เนเมียวเนเมียวประยงสอเดียว
มึงเป็นใครวะ
มึงเป็นผีเหรอ
ผีเตี่ยมึงดิ
ฉันกลัว กลัวพี่จะไม่ได้กลับมา
ลินดา เธอยังซิงจริงเหรอ
สามพิสดารมีไสยเวทมนต์ดำเพราะฉะนั้น มึงรีบปล่อยกูซะยังไม่สาย
วิญญากายนะ มหังอสุระ
พิราบไฟมันมีวิชาเคลื่อนย้ายจิต ถ้าไม่ทำลายร่างจริงของมันก็ทำอะไรมันไม่ได้หรอกเว้ย
ต้องตื่นขึ้นมา
เรื่องสมุนไพรไว้ใจแย่
เฮ้ยกล้องมาดิ
นี่ครับนาย กลับด้านครับกลับด้าน โอ้ยทางนี้
แม็กความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง